เว้าไอ้แตนบอกไปเรื่อยก็ให้มันได้นาทีหนึงก่อนยังเศร้ามันเป็นวิดีโอสั้นแล้วมันสิบ่ได้วีเฮานะ
อ๋อ สวัสดีค่ะวันนี้ช่องน้องโซเฟียค่ะ
เออ เออ พวกนี้สิเป็นบ้าบ่ได้บ้าเป็นบ้าบ่ได้ปล่อยได้บ่
เอ้ยกูอยากหัว
ป้าพวกนี้เป็นบ้าบ่ทุกคนได้บ่
วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่น้อง
นี่ จะ
บ้านแม่ขาวด้วยค่ะ
เออขึ้นขึ้นนะครับมันทึกอันนี้เลยจะจะจะเอาเขาจะเอาเขาอันอันช่อง
เพราะว่า ขอให้ติดตามช่องน้องโซเฟียในเด้อค่ะ
เอาลองเบิ่ง แล้วแม่นบ่นี่ แล้วบ่ มันทึกวิดีโอยัง
มาอยู่บ้านแม่ตุ๋ย มา
เนี่ยเขาจะเข้าไปตรงนี้กูอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่ขาวก็เลยได้เฮ็ดช่อง
แท็กซี่น่าจะได้อยู่เบิ่งเด้อ
YouTube เปิดวิดีโอเป็นช่อง YouTube ของน้องโซเฟียเด้อค่ะทำคลิปเพื่อสนุกสนานค่ะ
นี่เห็นบ่ เออ เบิ่งเขาเขาเขาเบิ่งไปเรื่อยๆสิคน นั่นได้แล้วแต่มันนั่นอ่าเบิ่งได้มันได้แล้วเด้อ
ขอให้ สนับสนุน ติดตามในเด้อจ้า เนี่ยหนึ่งนาทีสามอันนี้ละ
เออหนึ่งนาทีแล้วแม่นบ่
นี่ดิ
อ่าขณะกันปิด